นำเพื่อนๆมารับชมวัดสวยในจังหวัดเชียงรายวัดต่อมาครับ ชื่อว่าวัดกลางเวียง ซึ่งตั้งอยู่ใจกลางเมืองเชียงรายตรงสี่แยกถนนอุตรกิจ กับถนนรัตนเขตอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับ เดินไปรับชมทีละจุดพร้อมคำบรรยายนะครับ ประวัติโดยย่อของวัดกลางเวียงนะครับ สร้างมาแล้วประมาณ 560 ปี นับถึงพุทธศักราช 2535 เดิมชื่อวัดจันตะโลก เปลี่ยนชื่อจากวัดจันตะโลกเป็นวัดกลางเวียงเมื่อสร้างเชียงรายครั้งแรก วัดกลางเวียงไม่ปรากฏหลักฐานชัดเจนว่าสร้างขึ้นปีใด แต่พบหลักฐานการก่อสร้างถาวรวัตถุ ที่จารึกบนแผ่นอิฐว่าสร้างขึ้นตั้งแต่ปีพ.ศ. 1975 ที่วัดจันตะโลกหรือวัดกลางเวียงนะครับ มีสะดือเวียง สะดือเวียงที่สร้างขึ้นใหม่นี้ประดิษฐานอยู่ภายในซุ้มมณฑป โดยในปีพ.ศ. 2535 หลวงพ่อพระครูศาสนกิจโกศลเจ้าอาวาสวัดกลางเวียงในขณะนั้น ได้นำคณะทั้งภายในและภายนอก ซึ่งก็ประกอบด้วยศิษยานุศิษย์และญาติโยมร่วมกันทำพิธีวางศิลาฤกษ์สะดือเวียงไว้ณที่เดิมที่เคยถูกรื้อทิ้งไป โดยได้ประกอบพิธีถูกต้องตามหลักล้านนาโบราณทุกประการ สะดือเวียงที่สร้างขึ้นใหม่นี้ประดิษฐานอยู่ภายในมณฑปทรงยอดแหลมขนาดของสะดือเวียง มีเส้นผ่าศูนย์กลาง 6 ศอก หรือว่าวาครึ่งนะครับ สูง 8 ศอก หรือว่าสูง 2 วา ภายนอกมีรูปปั้นกุมภัณฑ์2ตนทำหน้าที่พิทักษ์สะดือเวียงตามคติความเชื่อของชาวล้านนา ตามปกตินั้นจะมีพิธีไหว้สะดือเวียงเป็นประจำทุกปี เป็นการทำพิธีสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้าน คู่เมืองและเป็นที่สักการะบูชาถือเป็นที่รวมวิญญาณของบรรพบุรุษ คนเมืองเชียงรายและผู้คนมีความเชื่อว่าเมื่อกราบสักการะสะดือเวียงแล้ว บ้านเมืองจะพ้นภัยพิบัติและมีความเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ เรามาดูที่วิหารวัดกลางเวียงนะครับ รูปแบบอาคารเป็นแบบสถาปัตยกรรมล้านนาประยุกต์ กล่าวคือรูปแบบโดยรวมเป็นวิหารแบบล้านนาประดับช่อฟ้าใบละกา หน้าบันไดตกแต่งด้วยเครื่องไม้สลักลงรักปิดทองครับถัดจากอุโบสถนะครับก็จะเป็นหอไตรวัดกลางเวียงครับ หอไตรนั้นมีหน้าที่เป็นธรรมเจดีย์เป็นสัญลักษณ์ของพระไตรปิฎกอันแสดงให้เห็นถึงความตั้งมั่น และความมีอยู่ของพระพุทธศาสนาในดินแดนนั้นๆนะครับ การสร้างสถานที่เก็บพระไตรปิฎกซึ่งจะนำออกมาใช้เฉพาะวันสำคัญเท่านั้น จึงเป็นที่หวงห้ามของบุคคลภายนอก หอไตรแบบล้านนาดั้งเดิมมักเป็นอาคารสูงไม่มีบันไดทางขึ้นโดยเฉพาะ แต่ก็จะมีการเจาะช่องทางขึ้นที่ชั้นบน หรือมีประตูทางเข้าเฉพาะ ชั้นบนคติความเชื่อของชาวล้านนาถือว่าพระไตรปิฎกนั้นเป็นของสูงนะครับ เป็นของศักดิ์สิทธิ์และควรเคารพบูชา หอไตรวัดกลางเวียงเป็นศิลปะล้านนาประยุกต์ ซึ่งยังคงรักษารูปแบบการสร้างหอไตรที่เป็นอาคารสูงไว้เป็นอย่างดี หลังคาเป็นทรงจั่วประดับด้วยเครื่องไม้แกะสลัก ปิดทองสวยงาม มีระเบียงโดยรอบห้องเก็บธรรมครับ ถัดจากหอไตรนะครับ เป็นพระธาตุช้างค้ำ เป็นพระธาตุสีขาว สวยงามนะครับ โดดเด่น รอบๆพระธาตุก็จะมีช้างจำนวน 9 เชือกด้วยกันนะครับ แล้วก็ชั้นถัดไปก็เป็นพระพุทธรูปในปางต่างๆนี่ครับ เจดีย์ช้างค้ำหรือว่าพระธาตุช้างค้ำนะครับ มีช้าง 9 เชือก ส่วนกลางเจดีย์มีซุ้มจระ 3 ชั้นประดับซุ้มด้วยพระพุทธรูปปางต่างๆ อย่างที่เล่าไปเมื่อสักครู่นะครับผม วัดกลางเวียงนั้นอยู่ใกล้กับสถานีตำรวจ อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับ และก่อนจะจบคลิป วัดสวย ของเชียงรายวัดกลางเวียงนะครับ จะพาเพื่อนๆนั้นไปกราบพระพุทธรูปภายในวิหารท่านมีนามว่าหลวงพ่อเพชรมงคลมุนี เป็นพระพุทธรูปศิลปะล้านนาปางมารวิชัย ประทับนั่งขัดสมาธิราบทางวัดได้ บูรณะปฏิสังขรณ์ใหม่ลงรักปิดทองทั้งองค์นะครับ แล้วก็ด้านข้างก็จะมี รูปสมัยที่ยังไม่บูรณะปฏิสังขรณ์นะครับ รูปหลวงพ่อเพชร ติดไว้ด้วยนะครับ นี่แหละครับคือรูปหลวงพ่อเพชร ตอนที่ยังไม่บูรณะปฏิสังขรณ์ครับ คลิปนี้นั้น เดินทางมาถึงช่วงท้ายแล้วนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ให้เกียรติติดตามรับชม พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ